ผมผิดความผิดผมเองเลยความผิดผมเอง
ไม่เห็นบอกเลยคะ
ลวง
เฮ้ยมามี โตล่วงหน้า3 วันมวยโตปีมีลูกเป็นไดโนเสาร์ก็มีลูกเป็นลิง
มัก นกฮูก เอาอย่า เข้ามาเลยมา
อย่าเพิ่งกินเลย
จะได้อยู่ด้วยกันให้หมด
กิน
ตะปังเหรอ
จิ้งจก
ขอบคุณครับ แล้วส่งไปลอยให้ครูทุกคนที่พูดนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเบ้ฮัลโหลบ๊อบบี้ คุณครู เลื่อนมาหน่อยไหม นี่เป็นเสียงจากกองอำนวยการตลาดสด af6 กรุณาอยู่ในความสงบ ค่ะ
พูดนิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะ
ทุกคนคะ นี่เป็นโอกาสเดียวที่คุณครูจะไม่ได้ยินเวลาเราคุยเรื่องละครเราขออนุญาตคุณครูคุยเรื่องละครไหมคะ
ได้ โอเค โอเคดีมาก
ไปคุยเรื่องละครเดี๋ยวคุณครูรู้
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ครูประชุมเดี๋ยวเราไปคุยกัน
งั้น เดี๋ยวบอก จะไปคุยเรื่องละครกันใช่ไหมโอเค คิดเสร็จยัง
ก็
เออ
งงแล้ว
คืองี้ครับก็คือ เดี๋ยวครูสั้นๆก่อนเลยนะสำหรับเรื่องนี้ ละครเนี่ยครูอยากให้มันอยู่ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันต้องอยู่กับพวกเราเท่านั้น เนาะคือ ชื่อเรื่องมันชื่อ af6 ใช่ป่ะครูก็อยากให้เรื่องมันอยู่เราจะไม่ไปเป็นตัวละครอื่นเราจะไม่ไปพูดถึงเรื่องอื่นเราก็จะพูดเฉพาะคนที่แบบที่เราเห็นกันอยู่ในรายการเนาะแล้วก็ อาจจะทำรูปแบบเป็นมี narrator ก็ได้ มีคนเปิดด้วยคนเล่าเรื่องก็ได้อันนี้เสนอเฉยๆนะลองไปคิดดูว่าสมมติออกมาปึ้งออกมาเล่าทีละคนแล้วเราก็จะพูดถึงตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านเข้ามาแล้วแล้วเกิดขึ้นอะไรอะไรแล้วสุดท้ายเราจะอยากให้มันพลิกบิดไปจบยังไงใครจะรับ character ไหนครูก็อยากให้เห็นแบบทุกคนได้เล่นทุกคนน่ะแล้วก็แบ่งหน้าที่กันว่าสมมุติใครจะดูคิดเรื่องคิดเรื่องบทหรือกำกับก็อันนึงที่เหลือก็ไปอาจจะไปดูแลเรื่อง prop เรื่องเสื้อผ้านะครับเขียนสิ่งที่ต้องการให้พี่ชาลีไว้เผื่อเขาไปหาชุดมาให้หาพวกอุปกรณ์ prop ประกอบฉากอะไรเงี้ยมาให้ได้นะครับแล้ว ก็ วิธีการเล่าเราอาจจะ list เรียงสัปดาห์มาก็ได้หรือเราจะเอาเหตุการณ์ที่มันแบบถือว่าเป็นไฮไลท์ก็ได้ก็ list กันมาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เล่นทุกคน คนหนึ่งก็เป็นหลายๆตัวได้ เป็นเดี๋ยวไปเป็นครูก็ได้เดี๋ยวกลับมาเป็นเพื่อนคนอื่นก็ได้แล้วถ้าจะให้ดีมันก็ต้องในการเล่นก็ต้องมีอะไรที่มันหักหลังเพื่อนอีกตลบหนึ่ง ดีไหม สมมติเราแม็กต้องไปเล่นเป็นทีก็อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทีโดยที่ทีก็ไม่รู้ว่าแม็กจะเล่นเป็นยังไงอะไรงี้ก็ได้
นี่คุณครูแทบจะเล่นเองแล้วนะคะเนี่ย
<laughs> โอเคนะ